เบต้าแฟกเอกเลี้ยงได้ทั้งไก่ไข่เป็ดไข่ ในซองเดียวนะครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับอาหารเสริมสำหรับเป็ดไข่ไก่ไข่นะครับผม ซึ่งอาหารเสริมตัวนี้นะครับชื่อว่าเบต้าแฟกเอกนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง เป็ดไข่และไก่ไข่นะครับผมครับและอันดับต่อมานะครับผมก็จะแนะนำสรรพคุณของวิตามินอาหารเสริมสำหรับเป็ดไข่และไก่ไข่เบต้าแฟกเอกเจ้าตัวนี้นะครับผมว่ามีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับสรรพคุณของเขาเลยนะครับก็คือจะช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับทำให้ระบบสืบพันธุ์นั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสองนะครับช่วยในเรื่องของไข่แดงนะครับใช้แล้วไข่ก็จะแดงนะครับแล้วก็เปลือกไข่ก็จะไม่แตกง่ายนะครับสามนะครับก็จะช่วยในเรื่องของอ่าไข่ในระยะยาวๆได้นะครับผมสี่นะครับเมื่อไข่ในระยะยาวๆแล้วนะครับก็จะช่วยในเรื่องของไข่ดกอัตราการไข่สูงนะครับห้านะครับแม้ในภาวะเครียดนะครับไก่เครียดปกติแล้วไก่เครียดก็จะไข่ลดลงนะครับแต่ถ้าใช้เบต้าแฟกเอ็กไปแล้วนะครับแม้ ไก่ไข่หรือเป็ดไข่ของเราเกิดภาวะเครียดก็จะช่วยในเรื่องของ อ่าก็ยังให้ไข่ ในภาวะเครียดได้นะครับผมขนาดและวิธีการใช้นะครับผม สำหรับ ไก่รุ่นนะครับตั้งแต่สิบสองสัปดาห์จนถึงระยะไข่หรือเป็ดไข่นะครับตั้งแต่อายุ สิบถึงยี่สิบ สัปดาห์นะครับ ใช้นะครับเบต้าแฟกเอกนะครับในปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมหรือหรือหนึ่งซองซองนี้นะครับผม ผสมอาหารสัตว์ได้ สี่ร้อย กิโลกรัมนะครับผมและอันดับต่อมานะครับไก่ในระยะไข่เป็ดในระยะไข่นะครับใช้เบต้าแฟกเอก สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมหรือหนึ่งซองซองนี้นะครับผสมอาหารได้สองร้อยกิโลกรัมครับผม สำหรับท่านที่เลี้ยงนะครับไก่ไข่และเป็ดไข่นะครับถือว่าคุ้มมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งซองเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งไก่และ เป็ดเลยนะครับผมโอเคสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะใช้เบต้าแฟกเอกตัวนี้นะครับผม นะเดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับผมหนึ่งซองนะครับราคาแปดสิบห้าบาทนะครับผม สั่งสิบซองส่งฟรีครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะใช้เบต้าแฟกเอกนะครับ ให้เป็ดไข่ไก่ไข่ของท่านนะครับได้กินอาหารเสริมที่มีคุณภาพนะครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับที่ เพจเกรียงไกรอาหารสัตว์นะครับผม มาแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยได้ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ